ดูทางจังหวัดอำนาจเจริญบ้างดีกว่าเพราะว่ารูปปั้นพญานาคที่นี่ก็แปลกแตกต่างเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะที่นี่แปลกตาเหมือนกันเนาะไม่ค่อยได้เห็นลักษณะของรูปปั้น
มึง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่เห็นไหม
ดูดิ
ด้วยจ้าหนูเอาคลิป
ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือที่วัด
ที่หนูไปวัดภูพนมดีจังหวัดอำนาจเจริญมาให้ชมนะคะทุกคน
ภูพนมดีตำบลหนองไฮอำเภอเสนานิคมนะคะจังหวัดอำนาจเจริญ
ที่นี่พญานาคนะครับทุกคนจะเป็นแปลกๆเนาะ
ครับ
ที่เราเห็นไปที่เป็นรูปปั้นพญานาคที่แปลกตามากเนาะ
จะไม่เหมือนกับวัดอื่นๆนะครับแต่ว่า อยู่นี่พญานาคหลายแห้งพี่น้อง
โอ้ฟันเรียงเป็น
ปกติ
เป็น
ตับเลย
ใช่รูปปั้นพญานาคที่อื่นก็จะไม่เป็นแบบนี้ใช่
รูปปั้นเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายนาค
เออ
ค่ะ
ไหมคะ
นะทุกคนเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าพญานาคแห่งความอุตสาหะค่ะ
ถ้าขึ้นไปเห็นน่าจะชอบแล้วก็ขนลุกมากๆนะคะ
อืม
ทางขึ้นแบบว่าสูงมากๆทุกคนสูงแบบ
เพราะ ทำมาจากก้อนหินก้อนเล็กๆคุณสังเกตดูนะ
สูงมากๆ และที่
เออ
แล้วก็มีเจดีย์หินพันล้านก้อนอันนี้เป็นประติมากรรมทำมือจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
นี่นะทุกคนเนาะวัดจะเป็นแบบ คล้ายๆปราสาทนะครับทุกคน หนูก็บ่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกนะคะที่แบบว่า วัดปราสาทคล้ายๆแบบนี้นะคะ
สุดยอดคุณ
แต่บรรยากาศจริงคือว่า
นี่ตั้งอยู่บนภูหินทรายสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอ่ะ
ขนลุกมากเลยนะดูเก่าแก่ดูขลังมากทุกคน ทางขึ้นแบบสูงที่หนูว่าให้ฟังเนาะ
อืม
คนที่พบเห็นอา
สูงจนหนูหนูถามเขาเจ้าว่า มีคนมา
อ้า
อ่ะ
จังหันเศร้าบ่จ้า
ปากค้าง
เออ
เพราะว่า
อึ้ง
อ๋อ
คือสิขึ้น
เด้
ดูดิอึ้ง
มาไหวไหมพี่
เออ
อึ้ง
น้องสูงแห้ง
เพราะว่า
จริงๆ
ถ้าต้องมานั่งคิดดูว่าคุณต้องเรียง
อ่ะคุณดู
หินก้อนเล็กๆให้เป็นรูปร่างแบบเนี้ย
เหมือนต่อเลโก้อะ
ค่ะ
อ่ะๆเหมือนต่อตัวจิ๊กซอว์อะไรแบบนั้นก็ได้
เออ
เออใช่ไหม
แต่แบบมันไม่ใช่ง่ายนะ
เนี่ยค่ะความสามารถของชาวบ้านนะคะ
จริงค่ะ อืม
สร้างเจดีย์จากหินเป็นล้านก้อนจนสำเร็จได้อะ
เออ
โอ้
และปัจจุบันนี้วัดภูพนมดีก็ได้รับการพัฒนาให้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาของจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางศาสนามีการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะไปดูประติมากรรมสวยๆที่นี่หรืออยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ไปกันได้นะคะที่วัดภูพนมดีนะคะไปถึงเนี่ยแนะนำว่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะหนูเอาคลิปที่หนูไปวัดภูพนมดีจังหวัดอำนาจเจริญมาให้ชมนะคะทุกคน
ไปแบบติดต่อก่อนเรื่องของการปฏิบัติธรรมว่าเขาจะมีช่วงไหนอะไรยังไงเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าแนะนำ
ที่นี่พญานาคนะครับทุกคนจะเป็นแปลกๆเนาะ จะไม่เหมือนกับวัดอื่นๆนะครับ แต่ว่า
ให้เดินทางไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวเพราะว่าอาจจะเดินทางยากสักนิดหนึ่งนะแต่ว่ายังไงก็ดูเส้นทางกันก่อนแล้วกันนะคะ
อยู่นี่พญานาคหลายแห้งพี่น้องเป็นรูปปั้นเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายนาคนะทุกคนเนาะ
ครับ
ขอบคุณคลิปจาก TikTok ของคุณฟาร์มตะวันนี้ด้วยค่ะ
ถ้าขึ้นไปเห็นน่าจะชอบแล้วก็ขนลุกม